สวัสดีค่ะ ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันมาอัปเดตวิดีโอจ้า มื้อนี้ก็มาออกมอเตอร์ไซค์ให้อีตาโดมนะคะ เอารุ่นแบบหยังก่อ เวฟ <laughs> 110 เนาะค่ะ เอาคันนี้เลยเนี่ย คันส้มโอนั่ง สีดำแดง งามอยู่เด้เนาะ <laughs> ออกให้ลาว ลาวว่าลาวสิออกไปพ่วงซาเล้งว่าซั่น รถบักงามบักใหม่ จะเอาไปพ่วงซาเล้ง เพิ่นว่า อียายก็เต้น มีเพลง ส้มโอเลยเอาเสียงออกเนาะค่ะ พากย์เอา เพราะว่ามันมีเพลง มันติดลิขสิทธิ์ เขาก็เลยพากย์เอาเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นมีโปรโมชั่น มื้อนี้ก็เลยมาเอานำเพิ่นค่ะ มีของแถมเยอะอยู่เด้เนาะ ออกสุดไปเลยเนาะ ที่แรกว่าไอ้แฟง บอกไอ้แฟงว่าสิไปออกมอเตอร์ไซค์ให้พ่อเฒ่าว่าซั่น ไปแม่ว่าซั่นว่า โอ้ แล้วก็บอกให้ไปออกรถซั่นว่า <laughs> เวฟ 110 มันก็งามอยู่เด้ล่ะเนาะ มักอยู่ค่ะ ขับง่ายดี ถึงมันสิคันน้อยมันก็โอเคอยู่ มันผ่านอยู่แหมค่ะ เนาะ ลูบๆ คลำๆ <laughs> มาเบิ่งสองมื้อเลยเด้ค่ะนี่ มื้อแรกก็คือมาเบิ่งไว้ มื้อที่สองก็เลยมาเอาเนาะ สามีอนุญาต คอนเฟิร์มให้ไปเอาได้เลยว่าซั่น 40,000 กว่านะคะ <laughs> 47,400 บาท <laughs> เกือบ 50,000 เนาะ ป๊าดติโถ ภาษาเวฟ 110 เนาะค่ะ ก็ประมาณ 40,000 กว่าบาท คันถ้าเวฟ 125 ก็ 50,000 กว่าบาทเนาะค่ะ แต่ว่าส้มโอเอาแบบพอขี่ได้ให้ตาเนาะ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์อยู่บ้านก็มีสองคันแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเวลาส้มโอมาจั่งซี้มันก็ขับมอเตอร์ไซค์บ่ครบคนน่ะนะ <laughs> ก็เลยออกไว้ เวลากลับมามันจะได้บ่ลำบาก เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเบิ่งบ้านหลังพุ้นจั่งซี้ อยากไปพร้อมกันจั่งซี้ค่ะ มันก็ไปบ่ได้เบิดจั่งซี้นะค่ะ จากบ้านตาไปบ้านส้มโอหลังใหม่หลังที่เฮ็ดอยู่นั่นก็ประมาณ 5 นาทีขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะค่ะ บ่ไกล แต่ว่าถ้าย่างก็คือว่าไกลอยู่ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็บ่ถึง 5 นาทีนะค่ะ ถ้าสมมุติว่าอยากไปเบิ่งบ้านทั้งหมดเลย เวลามีช่างมีหยังมาเฮ็ดจั่งซี้ อยากไปเบิ่งงานส่ำกันจั่งซี้ค่ะ ก็พอได้ขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่คันไผคันมันจั่งซี้นะค่ะ ตาลาวก็ดีใจ ลาวอยากได้มอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ ว่าลูกเขยสิออกให้ ว่าซั่นว่า อันนี้ก็น้องสาวหล้ากับลูกสาวหล้า <laughs> น้องสาวหล้ากับลูกสาวหล้าเนาะ ไปออกอยู่สีชมพูเนาะค่ะ แต่ว่าอ้ายแฟรงค์ลาวบ่ได้มานำ ลาวคาไปเบิ่งบ้าน ไปเบิ่งงาน งานที่สั่งไว้เนาะค่ะ ตั้งแต่มาแต่ต่างประเทศนี่คือบ่ได้พักผ่อนเลยค่ะ เฮ็ดงานบ้านอย่าง
โอ้ย ย่าน
ตะขาบใส่เลย เอา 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 พายแม่ พายไปผัว
นั่งดีๆ นั่นละ ไปบัดนี้
ว้า
ไปแล้วครับ
แม่นมาก มันสิตกไปแบบลงมาก นั่งดีๆ เด้อนะ น้ำเลิกเด้อน่ะ
เลิกกะบ่ตก
เออ นั่งเขาเสิร์ฟแต่ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้
เกียร์เขาเสิร์ฟแต่ว่า โอ้ย ตามาตัดหญ้าแปนเอิ้นเตินวะ แปนเอิ้นเติน ฮ้อนขนาดวะ กินข้าว กินข้าว ว่าติ เอาจ้า กินเลย แซ่บ
ๆ แล้วคืนนี้ไปธุระกลับบ้านข้าวเด้อ
ไปใส่ละจ้า กลับบ้าน
ของหมู่บ้านพ่อมันเลยไปบ้านข้าว
จ้า จ้า กันแล้วตัวนี้ก่อนนะว่าติ
นี่แหละ แล้วมองนี่ล่ะ
อ๋อ จ้า จ้า
มื้ออื่นก็แล้ว
จ้า
มื้อก็สิยาแนวก็แล้วแล้ว กันเถอะ วัดหน้างานนี่ก็สิไปช่วงบ่ายนะ
จ้า
ถ้าเอาแต่อันนี้มาก่อน จักสี่ถุงห้าถุง มันจะถุงมากิน
สวยกิ๊บเลย จังสี่นะแม่นะคะว่ามาตรฐานไหม สวยสวยสวย Denn vom Farm, weißt du, ich möchte haben vom schöner Platz, nicht so schmutzig, nicht so hat viele Grün, weißt du? Mag schön, gleiche Garten vom Verlang. Was denkst du?
Ich möchte,
Hat Licht auch?
Aber ich möchte Schatten
Ja, kann auch. ส่วนหลังบ้านบ่ค่ะ อยากได้แบบสวยงามนะคะ แบบสวนแบบสวยงามอะค่ะ ที่คือสวนฝรั่งเยอรมันนั่นแหละค่ะ ของประเทศเยอรมันน่ะอยากได้แบบนั้นเลยค่ะ สวยงามดีเนาะแต่ว่าก็เฮ็ดไป step by step นะคะ ตรงนี้ก็ที่เป็นหลุมเป็นหลุมนี่ก็คือสระว่ายน้ำนะคะ คือสระว่ายน้ำของเรานะคะ6คูณ12 เมตร อันที่จอดจุดอันขุดๆนี่คือขุดหาเสาเข็มได้ค่ะ เพราะว่าเอ็นมันกระทมไว้ประมาณ2 ปีแล้วเนาะค่ะบัดนี้บ่รู้ตำแหน่งว่าเสาเข็มอยู่ซื่อใดไหมคะเลยจ้างสร้างเพิ่นขุดหลุมละ200ทั้งหมดมัน10ต้นเนาะ2,000 บาท <laughs> จ้างเพิ่นขุดหาไว้ เพื่อว่าเอารถเอ็นเพิ่นมาขุดเฮ็ดสระว่ายน้ำสิเพิ่นก็สิบ่ได้หายากสินะค่ะ ที่จริงมันก็เป็นอันสร้างสระว่ายน้ำจะต้องเฮ็ดแล้วค่ะ แต่ว่าจะขุดเบิ่งไว้ไปซั่นว่าเบื้องต้นบักอันสระหยังก็บักอันลิ้นจี่กำลังสิเป็นกำลังสิอันต้นใหญ่กับฟันออกเครื่องนึง <laughs> พอดีกับเสาสระว่ายน้ำพอดีก็ยังว่าปลูกจังไดเนาะพุ่นละค่ะ
Wir wieder zumachen, ne?
อือฮึ
Vom Moskito nicht zumachen. Das andere kannst du offen lassen.
Kannst du machen, aber auch sei nicht so.
Hier so. Moskitonetz zumachen, fertig.
Hast du kleine Gecko da?
Ja.
Oh nein, ich hab Angst.
Es gibt Leder, die machen nur Moskitos essen.
Hm.
Filme mich nicht immer, du nervst mich.
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านเนาะค่ะ หน้าบ้านของส้มโอก็สิเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ถ่ายจากมุมไกลเนาะค่ะ บริเวณหน้าบ้าน ตอนนี้สั่งอันนี้แล้วค่ะ สั่งอันประตูรั้ว สั่งเรียบร้อยแล้ว ประมาณวันที่ 20 เดือนหน้า เดือนกันยาเดือนหน้าเนาะค่ะ วันที่ 20 เพิ่นสิมาติดตั้งให้ แล้วบัดนี้อ้ายแฟรงค์ว่าให้เพิ่นมาติดตั้งตรงนี้ ตรงหน้ารั้วให้เบิ่งก่อน หน้าประตูรั้วให้เบิ่งก่อนว่า ผลงานฝีมือเพิ่นได้มาตรฐานบ่ งามบ่ ถูกใจบ่เนาะค่ะ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้ผ่านก็คือต้องเอา ก็คือต้องให้ช่างคนนี้เพิ่นไปใส่ราวระเบียงกันตกให้เนาะค่ะ ราวระเบียงหน้าหลัง ตรงที่สามช่องนะคะ ต้องใส่ราวระเบียงเนาะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ราวบันไดเนาะค่ะ เป็นสแตนเลส แฟนบอกว่ารอเบิ่งผลงานของรั้วประตูก่อนว่าซั่นว่า เดือนกันยานี่เพิ่นสิมาใส่ให้ประมาณวันที่ 20 เนาะ ฝากกดติดตามด้วยจ้า